เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย rate 7เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมโอ้ย ห่าเอ้ย อากาศข้างนอกเป็นไงบ้างครับ ว้าว อากาศข้างนอกโคตรเย็นเลย อันนี้โลกเก่าโลกใหม่นะโลกเก่าดีกว่า โอเคปิดไมค์ก่อนปิดเสียงก่อน อาเชิบ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเองลุงหนวดเกมมิ่งนะครับผมบอกเลยว่าดูดิทั้งหนวด ไอ้ห่าเอ้ยตัดบทกูได้ดีมาก โอเคนะครับผมอยู่ผม KINGNONKD นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนละกันเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมทำการมารีวิวไอเทมไม่ใช่ดิเรียกว่าอาวุธทั้งหมดใน map เลยก็ว่าได้นะครับผมวันนี้จริงๆนะไม่มีตอรงตอแหลสอะไรอย่างงี้นะคือว่าเมื่อกี้เนี่ยคือผมอัดไปแล้วเว้ยเปิดคลิปทุกอย่างไปแล้วโคตรเฮฮาปาร์ตี้สร้างสรรค์ปาจิงโกะเลยคนดูแต่ว่าไฟล์คลิปแม่งพังนะกูเลยต้องมาอัดต่อจากที่มันหลุดเมื่อกี้ ก็เลยมาเปิดประมาณนี้โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้อย่าลืมกด อะไรดีวะกดติดตามคลิปนี้ใช่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้กันได้ด้วยนะฮะโอเคท่านผู้ชมครับใครพร้อมไปดูแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะครับผมใครใจดีก็เขียนวิบอกได้นะว่าดาบนี้วินี้รีวิวดาบนี้อย่างเงี้ยคือจะขอบคุณมากเดี๋ยวผมตึงข้อความไว้ให้ด้วยนะขอบคุณจริงๆเนี่ยครับผมและอย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้กดไลค์ครบ 1,000 ไลค์ด้วยแล้วกันเป็นกำลังใจจริงๆนะท่านผู้ชมโอเคผมใครพร้อมแล้ว let's go ไปดูคลิปกันดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวดาบเอ็นมาก่อนเลยดีกว่าเนาะดาบเอ็นมาเนี่ยนะครับผมก็เป็นดาบที่ค่อนข้างจะ drop จากบอสตัวใหม่เลยข้างบนนี่เนาะบางดาบผมอาจจะไม่บอกที่ดาบที่ drop นี่นะครับผมนะอาจจะพูดมั่วนะแล้วก็คลิปนี้อาจจะไม่ตัดไม่มากเลยนะครับใส่เพลงล้วนๆ 100% นะฮะคือดาบเอ็นมาเนี่ยสามารถมาตรงที่เกาะใหม่ได้เลยนะครับผมตรงนี้นะคือโลกใหม่นะครับดาบเอ็นมาเนี่ยเป็นดาบใหม่ของโซโรมังนะครับผมเพราะให้ผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้กันด้วยได้เองนะครับผมคือตอนนี้กูรวนลิ้นทั้งหมดเลยนะโอเคก็คือว่าดาบนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ drop 50-50% นั่นเองนะครับตัวดาบก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยเครื่องมาขี้หน้าเป็นแบบนี้เนาะสีม่วง skill แรกนะครับผมแบบนี้ damage อยู่ที่ 6,000 เนาะแล้วก็ skill X เนี่ยนะครับผม skill อยู่ที่ประมาณ 1,000 เองนะครับ โอเคปึ๊บ 6,000 นะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าไม่เครื่องฮาคิเนี่ย damage อาจจะลดลงนั่นเองเดี๋ยวลองดูนะ skill X ได้ไหม900นั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่ก็ 6,000 6,000 แบบเป๊ะๆเลยมั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเครื่องฮาคิเนี่ย 6,700 เอง นะครับลองดูดีๆนะ โอเคนะครับผมต่อไปนะครับผมก็คือเป็นดาบของ มิกมัมปะนะครับผมได้เป็นของมิกมัมนี่นะครับ โอเค มาดาบมิกมัมนี่นะครับฟึบ เนี่ย skill Z นี่ครับแล้วก็ skill X เป็นแบบนี้ ก็หาได้เนาะไปตีบอสออสนี่นะครับผมนะตรงเกาะซอมบี้นี่เอง นะครับผมลักษณะของดาบเป็นแบบนี้นี่นะครับ อาจจะรีวิวเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่ามีดาบเยอะมากๆนะครับนี่อันนี้ก็คือนี่เลยใครใจดีก็ลองเขียนเนาะว่าเวลานี้รีวิวดาบนี้ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะอันนี้ก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่คอมเมนต์เนาะเพราะว่าผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมอาจจะกดใจแล้วก็ตึงให้มั้งนะน่าจะตึงให้เลยนะโอเคใครก็เขียนได้เองนะครับอันนี้คือดาบมิกมัมนั่นเองนะครับต่อไปผม triple คาตานะนั่นเองไม่ใช่ triple ดิคาตานะธรรมดานี่นะครับผมอันนี้ก็คือใช่ปะ เฮ้ยอันนี้ดาบใหม่เหรอเออดาบใหม่ดีกว่าเฮ้ยดาบอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นดาบอะไรนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยกันเนาะโอเคนะครับผม skill แรกนะครับผมเป็น skill Z เนาะเป็นแบบนี้พายุ นะครับอันนี้น่าเป็นดาบของโซโลแหละนะครับ หรือว่าดาบ drop จากบอสมั้งตรงเกาะแรกอ่ะน่าจะใช่นะ เซเบอร์นะครับผมอันนี้เป็นดาบ drop จากบอส แชงคูเน่งนะครับผม โอเคตรงโลกเก่านะ นี่ประมาณนี้ damage จะแรงไหมก็ไม่ถือว่าแรงขนาดนั้นนะครับผมคิดดาบเอ็นมาร์เนี่ยแรงกว่าเพราะว่า damage เนี่ย 6,000 เลย โอเคแบบนี้การโจมตีนะครับเป็นแบบนี้ เป็นดาบดำผสมแดงนะประมาณนี้นะครับ ฮาคิก็เป็นดำแดง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับดาบแชงเนาะเซเบอร์ ไนเบสนะครับผมอันนี้เป็นดาบโยรูเนาะ game pass นั่นเองนะครับดาบ game pass ก็ damage ก็ถือว่าเดี๋ยวขอดูหน่อยนะแรงหรือเปล่า 2,000 up นะครับแรงอยู่นะแรงพอสมควรเลยแหละโคตรแรงนะครับ skill X เราเท่าไหร่ ฟึบหมื่นปะไม่รู้อะแต่หมื่นหรือเปล่านะครับผม หลักพันหลักหมื่นแหละนะครับผมน่าจะหมื่นแหละนะโอเคดูไม่ค่อยจะทันนะครับ มินิอะไรเนี่ยมินิอ๋ออันนี้ก็คือคอร์สของไคโดนะครับ อันนี้ก็คือหาซื้อจาก NPC drop นี่เนาะ NPC ก็จะเกิดนี่นะครับผมตามจุดนี่เองนะครับ ก็ผมก็จำจุดไม่ได้ละเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ก็เดี๋ยวผมก็ทำคลิปได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีคนเชี่ยวชาญ map King Piece มากๆอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ผมนี่นะครับเพราะว่าดาบที่ผมรีวิวเนี่ยก็คือคนสร้าง map ผมนั่นเองนะครับแล้วก็เคยสร้าง map ให้ King Piece มาก่อนนั่นเองนะครับผม ก็คือน่าเป็นเกาะเลยนะ เกาะในสักอย่างแหละนะครับผมเกาะทะเลทรายมั้งหรือเกาะไหนสักอย่างแหละนะครับผมจำไม่ได้ละนะครับนี่ โอเคนะฮะอันนี้คือเป็นดาบของมิกมัมนั่นเองนะฮะดาบต่อไปนะผมเป็นดาบเอ็กมัดเนาะเป็นซีซั่นที่แล้วเลยนะครับผมที่เข้ามาใหม่นี่นะครับโมเดลดาบเอ็กมัดนี่คือสวยมากๆนะสวยงามจริงๆอันนี้คือผมยอมรับเลยสวยมากมากนะครับผม โอเคขอ skill Z หน่อย แบบนี้ ก็ skill X ครับผม แบบนี้ skill X นี่คือเท่มากอ่ะ โอ้โห เท่มากครับผมสำหรับ skill ของดาบเอ็กมัดเนาะเป็นดาบที่ผมชื่นชอบที่สุดแล้วแหละนะครับผมในเกม King Piece เองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเป็นดาบนี้เนาะ อ๋ออันนี้รีวิวไปแล้วเนาะแล้วก็ <laughs> ดาบต่อไปเลยดีกว่านะครับผมอันนี้คือดาบเมื่อกี้เรารีวิวไป นะครับ โอเคคลิปนี้คือ real มากๆนะ อาจจะไม่ตัดเลยนะครับผมโอเคต่อไปครับเป็นดาบฉลามอันนี้เนี่ยก็อยู่ในเกาะ ฉลามเลยนะครับผมอาลองเนาะ ผมลืมอัดไปนะคลิปที่แล้วที่ตามหาดาบทั้งหมดใน map item ในหมดทั้ง map อะไรประมาณนี้ผมลืมจริงๆนะขอโทษจริงๆนะครับ ก็มาบอกคลิปนี้เนาะ อันนี้ก็ตามหาตรงที่เกาะนั่นเลยนะครับผมเกาะมนุษย์เงือก ไม่ใช่เกาะมนุษย์เงือกเกาะนั่นแหละเกาะอาลองนั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดลนขอโทษจริงๆนะฮะ ต่อไปนะผมเป็นดาบนี้กระบองเอเนลนะครับก็ drop จากเกาะบอสท้องฟ้านี่เองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรารอบอสก่อน เราไปบอสง่ายๆไหมอันนี้รู้สึกว่ายากว่ะประมาณนี้ ชึบ อันนี้คือ stat ของ รหัสนี้ยังไม่ตันนะครับ stat ของดาบนะส่วนมากจะเน้นที่ผลมากกว่านะครับสำหรับรหัสนี้ โอเคกระบองเอเนลก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมขอปรับผสมภาษาแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ กระบองก็อดเอเนลนั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมเป็นบีเซนโต นะครับผมอันนี้เงาเนาะเงานี่เกาะทะเลทรายนะครับผมก็ลองไป หาดูได้นะครับอันนี้ skill X นี่คือต้องใช้ใกล้ๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับของ Blox Fruits อยู่นะคนดูนะครับผมของเนี่ย เหมือนอยู่นะ นี่แล้วก็เนี่ยคือเหมือนอยู่วุบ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 เนี่ย แต่มันรู้สึกว่ามันจะกระจอกนะครับผม รู้สึกว่าเบสโตของ map นี้กระจอกมากนะครับ เนี่ยคือไม่ค่อยโหดขนาดนั้นนะครับ โอเคต่อไปผม triple คาตานะ นี่ครับ โอเค triple คาตานะนี่บอกว่าเฟี้ยวจะจัดนะครับผมอันนี้ก็หาจากคนซื้อนั่นแหละซื้อขายมั้งนะผมจะน่าจะใช่นะผมก็จำจุดไม่ได้ละนะครับผมใช่ละใช่ละตรงที่เกาะ เกาะหินเยอะๆนะครับผมจำได้อยู่ใครบอกจะไม่ได้ไว้ครับโอเคเพิ่งทำคลิปไปเอาละประมาณนี้นะสำหรับ triple คาตานะเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาจัดอันดับดาบที่โหดที่สุดใน map King Piece เนาะ ผมรู้ละว่าดาบอันไหนที่โหดที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ triple คาตานะแล้วก็คาตานะธรรมดา นะครับผมก็ขายอยู่ที่ 5,000 เนาะตรงเกาะแรกเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ยังไงนะครับผมใครเขียน วิทันก็เขียนให้เพื่อนหน่อยละกันเนาะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้สำหรับดาบทั้งหมดใน map นี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะครบแล้วนะ ก็เดี๋ยว MVP ในวันนี้ผมยกให้เป็นดาบ X มาละกันนะครับ skill ผมลืมไปนะ skill X เนี่ยจะเป็นการสุ่ม damage นั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราสุ่ม damage ที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ดีมากๆนะครับ แล้วก็แรงมากๆด้วยนะครับผม มันคือการสุ่ม damage ไว้คนดูนะครับผม คือแรงมากๆนะครับสำหรับดาบ X มัดผมยกให้เป็น MVP ในวันนี้เลยนะครับ แรงแรงมากจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ทำการขอตัวลาไปก่อนละกันเนาะบุยบุยครับผม see you บ๊ายบายครับท่านผู้ชม โอเค ฝันดีด้วยนะครับ